คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเมื่อวาน คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกคนใหม่ ก็ ยืนยันอีกครั้งประกาศเป็นสัญญากับประชาคม
ค่ะ
ไม่ใช่แค่กับพรรคส้มเท่านั้นนะ
กลางที่ประชุมเลย
กับประชาคม จะยุบสภาในวันที่ 31 มกราคม 2569 และหลังจากนั้น 45-60 วันจะมีการเลือกตั้ง
ค่ะ ชัดเจนยืนยัน
อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณรองนายก ก็ลุกขึ้นมาขยายความ
ค่ะ
ในวันเลือกตั้ง วันนั้นจะเป็นวันไหนอยู่ที่กกต.ยุบสภาจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 45-60 วันจะเป็นวันไหนก็อยู่ที่กกต.จะกำหนดถูกไหมฮะ
ค่ะ กกต.กำหนดค่ะ
วันไหนก็วันนั้นวันเลือกตั้ง
แต่ช่วงนั้นน่ะ
วันไหนก็วันนั้นวันเลือกตั้ง อาจารย์บวรศักดิ์บอกว่า ประชาชน จะได้รับบัตรรวมทั้งสิ้น4ใบ ไปฟังอาจารย์บวรศักดิ์
เชิญค่ะ
โดยสรุป รัฐบาลต้อง <coughs> ประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจนนะ ว่าในการเลือกตั้งทั่วไปหลังจากการยุบสภาเนี่ย ประชาชนจะ มีบัตร ทั้งสิ้น4ใบ ใบที่1เลือกสสเขต ใบที่2เลือกสสบัญชีรายชื่อ ใบที่3เป็นการลงประชามติ เรื่องรัฐธรรมนูญโดยมี2คำถาม แล้วใบสุดท้าย เป็นใบที่4ประชาชนต้อง วินิจฉัย ว่า ประชาชนจะให้ยกเลิก MOU กับกัมพูชาหรือไม่
โอ้ตายตาย สงสารคนไทยจัง
เราจะต้องเลือก4 ใบ
วันเลือกตั้ง ต้นปีหน้า เข้าคูหาจะได้รับแจกบัตรรวม4ใบ
ค่ะ
ใบที่1สสเขตใบที่2สสปฏิริษใบที่ 3
อันนี้ไม่งง มี2คำถามด้วยนะใบที่3
ประชามติแก้รัฐธรรมนูญดันมี2 คำถาม
มี 2คำถามอาจารย์บอก
บัตรใบที่4จะเลิกไม่เลิก MOU ไทยกัมพูชา
เพราะฉะนั้นต้องประชาสัมพันธ์อย่างดีต้องทำการบ้านอย่างดีเลยจะไปกาแต่ละใบเนี่ย
อดีตสวอดีตสวอดีตสวคำนูณสิทธิสมานก็โพสต์ขยายความให้มันชัดขึ้นเข้าคูหาปลายมีนา
ชาวบ้านจะงงนะ
2569 ทำไมจึงเป็นปลายมีนา
อ้าวก็จาก
ผมเข้าใจว่าคุณคำนูณคง
นับไง
ใช้สมมติฐานว่ามีการเลือกตั้งหลังยุบสภาภายใน 60 วันก็คือ 2เดือน
เอามากสุดใช่เอามากสุดเอามากสุดไว้
ดังนั้นจึงมาร์กไว้ที่ปลายมีนาเป็นอย่างช้า
ปลายมีนา ใช่ค่ะมากสุด
เข้าคูหาปลายมีนา 2569 เอาขึ้นจอเลยนะครับ เข้าคูหาปลายมีนา 2569
กาบัตร4ใบ6คำตอบ
ประชาชนจะต้องกาบัตรรวมทั้งสิ้น4ใบ
แต่6คำตอบ
แต่ใน4ใบจะต้อง
ตอบ 6 ข้อ
ตอบคำถามรวม6คำตอบด้วยกัน
ใช่
คำตอบ 1-2 ก็คือ เลือกสสสองประเภท
เลือกสส ก็คือเขตกับบัญชีรายชื่อ
คุณจะเลือกใคร
ใช่ค่ะ
บัตรอีกใบหนึ่งมี2คำตอบ
ค่ะ
มี2คำถาม
อืม
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญคุณเห็นควรแก้รัฐธรรมนูญไหม
อืม
และคุณเห็นควรจะให้แก้โดยตั้งสสรหรือไม่อะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ไอ้บัตรใบที่4มันก็มีสองคำถามและต้องมี2คำตอบเช่นกัน
ใช่ค่ะ
ก็คือเห็นควรให้ยกเลิก MOU ไทยเขมร
ซึ่งมี 2ฉบับ
ฉบับ 43 และฉบับ
44หรือไม่
44 หรือไม่สรุปเลือกสส2ใบ2คำตอบ
ประชาชนทำงานหนัก
แก้ รัฐธรรมนูญ1ใบ2คำตอบ
อืม
ยกเลิก MOU 1ใบ2คำตอบรวมทั้งสิ้น4ใบ6คำตอบ
MOU โอ้ทำการบ้านกันหนักนะประชาชนสำหรับเลือกตั้งรอบหน้า
สงสารคนไทยจริงๆ อ้วกแตกแน่ อ้วกแตกแน่
อืม
อาจารย์สมชัยศรีสุริยากรก็ออกมาโพสต์เตือนทั้งรัฐบาลและทั้งคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ทันควัน อืม
คุณไม่ใช่มีหน้าที่เพียงแค่กำหนด แต่คุณมีหน้าที่ที่คุณจะต้องเตรียมการ นับจากวันนี้เป็นต้นไปอะไรที่คุณจะต้องทำ
ค่ะ
ทำทันหรือไม่ทำอย่างไรต้องคิดตั้งแต่วันนี้เลยนะ
อืม ใช่ค่ะฝากถึงรัฐบาลและกกต.เลย
ต้องคิดตั้งแต่วันนี้เลยนะ
อืม
วันนี้วันที
ค่ะ
่ 30 กันยายน
30
2568 ต้องคิดตั้งแต่วันนี้เลยนะ
อืม
ว่าวันนั้น
วันที่จะเลือกตั้ง
ซึ่งจะมีการเลือกตั้งและจะแจกบัตร4ใบและประชาชนจะต้องตอบ6คำถาม6คำตอบเนี่ย คุณจะต้องเตรียมการอะไรคุณจะต้องประชาสัมพันธ์อะไรคุณจะต้องชี้แจงอะไรโอ้ยเยอะมากเลย มีทั้งไฟบังคับตามกฎหมายที่คุณจะต้องทำเช่นกฎหมายประชามติบังคับเลยคุณจะต้องล่วงหน้า กี่วันและไอ้สิ่งที่ต้องทำล่วงหน้าคุณต้องทำอะไร
อืม
ถูกไหม
ไม่น้อยกว่า90วันไม่เกิน120วันนะทำประชามติ
MOU ไทยเขมรชาวบ้านจะรู้ไหมเนี่ย
ต้องทำความเข้าใจชาวบ้านก่อนไหม
เลิกไม่เลิกชาวบ้านเขาจะรู้เรื่องไหมเนี่ยโอ้เยอะมาก
โอ้
มีความรู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ย ใครก็ไม่ทราบที่ออกแบบไอ้ตรงนี้ออกมาเนี่ยออกแบบเสมือนซ่อนเกมหรืออาจใช้คำว่ามันเป็นเกมซ้อนเกมหรือเปล่าดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
ให้เลือกแนวทางนี้ ค่ะ ไปกันที่ อาจารย์ดร.สุวิชาเป้าอารีผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพลนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะยังไม่รับสายไปขอความเห็นอาจารย์นิดหนึ่งว่ามันซ่อนอะไรอย่างไรไว้หรือวางเกมอะไรอย่างไรไว้หรือไม่หรือเป้าหมายคืออะไรกันแน่กับเรื่องนี้เดี๋ยวสักครู่นะคะ ไปกันที่อาจารย์สุวิชาเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์สุวิชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรัตน์คุณดนัยครับและท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ
อาจารย์ วันเลือกตั้ง บัตร4ใบแต่ต้องตอบรวมทั้งสิ้น6คำถาม6คำตอบชาวบ้านจะอ้วกไหมเนี่ย
ครับ
ไหวไหมคะจะตอบรู้เรื่องไหมคะจะตีกันไหม
ชาวบ้านจะอ้วกไหมเนี่ย
อันที่หนึ่งนะเอางี้ผมว่าถ้ามันมีเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆนะ ผมว่ามั่วแหลกลานเลย
มั่วแหลกลาน
ตามโดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยเขาจะตั้งใจตอบอยู่สองคำถามแรก
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นคำถามที่ผ่านที่เราออกไปเนี่ยถ้าก็เริ่มเบื่อที่จะตอบแล้วเนี่ยคำถามสุดท้ายเนี่ยจะมั่วเละเลย
ครับ
นะครับทีนี้แต่นี้อันนี้คือในกรณีที่เกิด6ใบขึ้นจริงๆเนาะ6คำตอบ
อืม ครับ
จริงๆ แต่ในมุมมองผมนะคุณดนัยคุณอมรรัตน์ ผมเชื่อว่าถึงเวลาจริงเนี่ย มีแค่2ใบแหละครับคือแบบเขตกับแบบ
ถึง
ปาร์ตี้ลิสต์
ทำไมอะคะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมเหลือ2ใบอะคะ
เอาประชามติรัฐธรรมนูญกับ
ไปไม่ถึงประชามติแก้รัฐธรรมนูญครับ
MOU ล่ะ
เอานี้เอาทีละอัน
ฮะ
เอาเรื่องของ MOU 44 ก่อน
ฮะ
4443 ก่อน
ฮะ
นะ ผมถามคุณดนัยคุณอมรรัตน์เถอะว่า ทุกวันนี้เข้าใจไหมครับ
ชาวบ้านไม่รู้เรื่องหรอ
ว่า เข้าใจไหมครับว่ามันคืออะไร แล้วมัน
อืม
<coughs> มีข้อดีข้อเสียยังไง
อืม
ไหล่ทวีปคืออะไรเส้น
อืม
แนวเขตแดนทางทะเลคืออะไร
อืม
ไม่รู้เรื่องหรอกคนส่วนใหญ่
ไม่มีคนเข้าใจ
อืม
นะครับผมเคยทำโพลตอนสมัยเกาะกูดถามเรื่องตอนมีเรื่องเกาะกูดใช่ไหมที่ตอนนั้นมีข่าวหรือว่าจะยึดเกาะกูดเราอะ
ฮะ
คน มากมายครับ 70-80% ไม่เข้าใจครับว่าคืออะไร
ครับ
ไม่เข้าใจว่าคืออะไรเมื่อประชาชนไม่เข้าใจแล้วเนี่ยจะไปทำประชามติได้อย่างไร
ครับ
อืม
เอาเรื่องประเด็นแรกก่อนเลย ฉะนั้นถ้ารัฐอยากทำประชามติเรื่องนี้ผมว่าเห็นด้วยให้ทำประชามติจะได้จบๆไปสักทีจะได้ไม่ต้องมานั่ง
อืม
เถียงกันหน้าสื่อ
ครับ
แต่คำถามคือว่าทำอย่างไรถึงจะอธิบายให้ประชาชนเข้าใจได้ขนาดผมฟังมาหลายรอบนะเมื่อวานไป
ครับ อืม
ออกรายการฟังท่านพลเอก จุนพูดนะครับ ผมยังงงๆอยู่เลยในบางเรื่อง
ขนาดอาจารย์ยังงงเลยนะเนี่ย
อาจารย์ดร.สุวิชาฟังยังงงนะคะ
ผมฟังแล้วยังงงๆอยู่ในบางเรื่องเลยคือรัฐเนี่ยต้องอธิบายชัดเจนว่าโอเคเอามากลางเลยว่าเอาพื้นฐานก่อน
ครับ
ว่าในการว่าแนวเขตทางทะเลอะไรพื้นที่อะไรมันเรียกว่าอะไรอันนี้ตีความหมายว่าอะไรหมายความอธิบายเป็นภาษาชาวบ้านก่อน
ครับ
จากนั้นค่อยเอา MOU มากลางแล้วก็ไล่ไปทีละข้อข้อนี้แปลหมายถึงว่าข้อนี้หมายถึงอะไรอธิบายเป็นภาษาชาวบ้าน
ครับ
จากนั้นให้ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายสนับสนุนแล้วก็ต่อต้าน ฝ่ายสนับสนุนที่ยกเลิกกับฝ่ายต่อต้านยกเลิกเนี่ย มาถกกันในสื่อ
ครับ
เพื่อให้คนทั้งประเทศเข้าใจ
อืม
ขบวนการเนี่ยผมถามคุณดนัยเถอะ4 เดือนทันไหมเนี่ย
อืม 4 เดือนจะทันไหม
ดูทรง
เอา
จะไม่น่าจะทันนะ <laughs> จะเข้าใจยากนะ
แค่เรื่องแรกก่อนนะเอาไปเรื่องรัฐธรรมนูญ
ฮะ
ค่ะ
คือพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยมันเลือดคนละกรุ๊ปครับคุณอมรรัตน์
ครับ
มันผสมกันไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของทางพรรคประชาชนเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ของพรรคภูมิใจไทยเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
พูดถึงวิธีการนะ
อืม
แล้วทีนี้ยังไม่นับเนื้อหาข้างในอีกต่างหาก
ครับ
นะครับก็ถามว่าจะคุยตกลงกันได้อย่างไร
อืม
ผมเชื่อว่าประเด็นนี้คือประเด็นที่น่าจะเป็นประเด็นสุดท้ายตัวสุดท้ายที่จะทำให้ทั้งพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยไม่สามารถที่จะดำเนิน MOU นี้ต่อไปกันได้เพราะคุยกันไม่รู้เรื่องเรื่องนี้แต่สมมุติว่าคุยกันรู้เรื่องอ่ะ
อ๋อ
ผ่านโอเคอันนั้นเอาเข้าสภา ก็ต้องอาศัยเสียงสว
ครับ
ผมเชื่อว่าสวก็จะไม่หนุน
อืม
ในการแก้
ก็ไปไม่ได้
ฉะนั้นความหวังของสีส้มที่จะบอกว่าจะให้สีน้ำเงินช่วยเจรจากับสว ให้ผ่านสีน้ำเงินจะบอกว่า ผมไม่มี connection อะไรกับสว
ถูกต้อง
สั่งไม่ได้
สั่งไม่ได้
นะครับฉะนั้นผมสั่งไม่ได้ฉะนั้นก็เป็นอิสระของทางเป็นเอกสิทธิ์อิสระของทางสวจัดการในเมื่อสวไม่ผ่านแต่ผมได้
คำเดียวสั้นๆ ค่ะ
ครับ
ทำทุกอย่างแล้วตาม MOA ที่เราเขียนกันไว้
ครับ
สีส้มก็จะเกิดอาการงอนโมโหทำท่าจะล้มรัฐบาลก็ไม่รอเลยครับยุบสภาเลือกตั้งเลย
ครับ
ฉะนั้นผมบอกให้เลยว่า ยุบก่อนมกราแน่นอนครับ
ยุบก่อนเอ้ายุบก่อนมกรา
คือจะเถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญไม่จบปุ๊บก็ยุบเลยไม่ต้องไปรอครบ4
ครับผม
เดือนหรอคะ
ไม่ต้องไปรอครับผมคาดว่าน่าจะไม่รู้นะผมเดาว่าอาจจะ
ไม่ต้องถูกด่าว่า
ไปปลายธันวาอาจจะยุบฉลองคริสต์มาสนะ
เอออาจารย์พูดถึงสวจะต้องผ่านสวด้วยหมายความว่าในการทำประชามติมันจะต้องมีเค้าโครงร่างแก้รัฐธรรมนูญหนึ่งร่างว่ากันด้วยเรื่อง
ยุบฉลองคริสต์มาส
วิธีการที่จะแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับไปถามชาวบ้านด้วยใช่ไหมครับ
คือในการรัฐธรรมนูญมันต้องขออาศัยเสียงสว1 ใน 3ถ้าผมจำไม่ผิดนะในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อ๋อฮะฮะฮะโอเค
นะครับฉะนั้น
โอเค
คำถามคือสวจะยกให้หรอครับ
เอาเป็นว่า
คำถาม
อาจารย์วิเคราะห์อาจารย์เชื่อว่า เลือดสองสีคือสีส้มกับสีน้ำเงินจะคุยกันไม่รู้เรื่องเรื่องการแก้
ส้ม
ครับผม
รัฐธรรมนูญและสุดท้ายสีน้ำเงินจะใช้เป็นจังหวะจะใช้เป็นเงื่อนไขในการยุ
สภาไปก่อน
บสภาก่อน
ครับผม
สัตว์
31 มกราคม
แล้ว
ก่อน4 เดือน
ถูกต้องครับแล้ว
2569 และเผลอๆจะยุบตั้งแต่ปลายเดือนธันวา
การยุบสภาครั้งนี้ ครับผม
ใช่ไหมอาจารย์บอกจะไปยุบฉลองคริสต์มาสเลย
การยุบสภาครั้งนี้สีน้ำเงินจะรอจังหวะนิดนึง จะรอจังหวะให้คะแนนนิยมขึ้นก่อนแล้วค่อยยุบ
รอแจกเงินให้มันครบถ้วนครบหน้าก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
รอเนี่ยฮะไอ้คนละครึ่งให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะครับนะแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องรอว่าจัดการเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย
ไอ้คนละครึ่ง
สามารถที่จะจัดการให้คือคงชนะเบ็ดเสร็จคงไม่มีแต่อยู่ในฐานะที่เราได้เปรียบเมื่อนั้นคะแนนตอนนี้ทั้งชาติมันเป็นเรื่องของชาตินิยมคะแนนชาตินิยมมันมาเนี่ยเดี๋ยวเขายุบเองครับ
ก็จะกลับมา
โอเคอ๋อนึกออกแล้ว
อ๋อ ให้คะแนนนิยมภูมิใจไทยพุ่ง
รอแจกเงินคนละครึ่งเสียก่อนรอให้ปัญหาชายแดนเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เสียก่อนจะใช้สองเงื่อนไขนี้ยุบเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเพราะว่าเงินเนี่ยเงินคนละครึ่งเนี่ยนะครับเข้ามาปลายเดือนตุลาก็จะใช้กันหนักเลยในเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
แล้วอาจจะต่อธันวานิดหน่อยแล้วแต่ตามระยะเวลาใน
ใช่เลย
ใช่เลยพฤศจิกาธันวาเลยที่เขา plan ไว้อาจารย์พอดีเลย
ขณะเดียวกันเหตุการณ์ชายแดนก็อาจจะได้เปรียบแล้ว ก็พร้อมยุบในธันวาครับ
อืม อืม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 และสุดท้าย ประชามติ MOU ก็จะไม่ได้ทำสุดท้ายประชามติแก้รัฐธรรมนูญก็จะไม่ได้ทำและสุดท้ายของสุดท้ายเราจะไม่สามารถแก้
ก็จะไม่ทำ
รัฐธรรมนูญได้
รัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัยเลยว่างั้นเถอะ
ไม่ได้ครับงวดนี้ไม่ได้ก็เดี๋ยวถึงเวลารัฐบาลกับรัฐบาลก็จะบอกว่าเอางี้กัน เดี๋ยวหลังเลือกตั้งเขาไปว่ากันใหม่แล้วกันใครอยากหาเสียงเลือกแก้มลุงก็ไปหาเสียงเอากัน
อาจารย์คะแล้วภูมิใจไทยจะถูกด่าไหมคะหรือว่าโทษว่าก็สวเขาไม่เห็นด้วย
เขาอาจจะถูกค่อนแคะนะครับแต่แน่นอนภูมิใจไทยจะพูดเสมอว่าผมไม่ได้มี connection อะไรกับสวถ้าคือไม่พูดว่ามี connection ก็ลำบากสิครับชีวิตเพราะเนื่องจากว่ากำลังโดนกล่าวหาอยู่
ครับ
ใช่
ครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะผมเข้าใจว่าแก้ไม่แก้รัฐธรรมนูญน่ะน้ำหนักไม่มากหรอกในสนามเลือกตั้งที่เป็นการเลือกตั้งใหญ่ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับมันมีน้ำหนักไม่มากครับ
ชาวบ้านในภาพใหญ่เขาไม่สนใจหรอกจะแก้ไม่แก้ถูกไหมฮะ
ใช่
ถูกต้องครับผมในต่างจังหวัดเขาไม่สนใจหรอกครับ
ดังนั้นไม่มีน้ำหนักดังนั้นเขาไม่กลัวเขาไม่
เขาสนใจแล้วว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรกินหรือเปล่า
ยิ่งไม่มีผลเลย
กลัวคำถาม ดังนั้นสีน้ำเงินเขาไม่กลัวคำถามนี้ถูกไหม
ไม่กลัวครับ
โอเคชัดเจน
ไม่กลัวเลยโอ้โหอาจารย์พูดเห็นภาพถึงอนาคตอันใกล้ๆนี้เลยนะคะ
โอ้ อาจารย์ชอบจัง
อาจารย์มองข้าม
สั้นๆ หนึ่งหน้ากระดาษครบทุกประเด็นวิเคราะห์อาจารย์ชัดเจน ขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณทุกท่านมากครับผมครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
อาจารย์สุวิชารอบนี้พูดบอกเลยนะชัดเจนและไม่ต้องแปลความเยอะ เห็นภาพ
ทำให้ผมต้องย้อนกลับไปดูแนวการวิเคราะห์ที่โครงสร้างทางการเมืองใหญ่ๆ จำได้ไหม หลายสำนักทีเดียวเขาเคยวิเคราะห์ที่โครงสร้างทางการเมือง
ค่ะ
วิเคราะห์ที่โครงสร้างใหญ่ วิเคราะห์ที่โครงสร้างอำนาจเขาบอกว่าผู้ถืออำนาจตัวจริงเขาไม่ต้องการให้แก้รัฐธรรมนูญ
ใช่
ไอ้ส่วน ไอ้เรื่องออกมาตะโกนจะทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญไอ้ตะโกนจะยกร่างแก้รัฐธรรมนูญอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นมันเป็นท่วงท่าลีลามันเป็นจริตการทางการเมืองมันเป็นแค่จริตการทางการเมืองเท่านั้นเอง
เล่นไปตามบท มันต้อง action แบบนั้นไง
มันต้อง action ไฟบังคับ
มันไม่ action แบบนี้ไม่ได้
มันเป็นการแสดงแต่เนื้อหาสาระผู้ถืออำนาจเขากำหนดมาแล้วล่ะเขาไม่ให้แก้
ใช่ ธงเขาชัดอยู่แล้ว ธงเขาชัด
แต่ผมพูดตั้งแต่เมื่อวานว่าทุกอย่างมันเข้าทาง อนุทินหมดเลยนะ
แต่ยิ่งวันนี้นะ
กระแสชาตินิยมขึ้นสูง
วันนี้
<laughs> ปากท้องชาวบ้านเป็นประเด็นนำ
กำลังจะได้รับการสนองตอบและนโยบายต่างๆจาก action ละ
พูดกันง่ายๆนะในช่วงตุลาพิกาและก็ต้นธันวาสมมุตินะ นี่แนวการวิเคราะห์ผมถอดจากแนวการวิเคราะห์ถอดประเด็นจากอาจารย์สุวิชาเมื่อสักครู่
อาจารย์สุวิชา โอ้ยมันสอดคล้องอ่ะ
สมมุติว่า หวานเงินคนละครึ่งทั่วหน้านะ
ใช้จนจบเลย
สมมุติว่าปัญหาชายแดนเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไม่ต้องสะเด็ดน้ำก็ได้เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะ
ค่ะ
โอ้โห
เริ่มมีความชัดเจนที่เราไม่เสียเปรียบอ่ะ
โอ้โห แค่สองปัจจัยนี้และบวกกับ
เฮ้ยเดี๋ยวเขามีช่วยเรื่องเงินอีกรายย่อย
และบวกกับการแสดงว่ากันด้วยเรื่อง ไม่ลงตัวจบไม่ได้ เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญกับสีส้ม
อ๋อมันติดที่สวไง <laughs>
ยุบสภาเลย
ชิงยุบก่อนด้วยอาจารย์สุวิชาฟันธงว่าไม่รอ31
ยุบสภาเลย
มกราคม 69จะธันวาเนี่ยแหละ
สีส้มอยากแก้ใช่ไหม คุณไปชูธงแก้รัฐธรรมนูญในสนามเลือกตั้ง ไปคุยกับชาวบ้าน
ไปบอกชาวบ้าน
คนที่เขาจะเลือกคนที่เขาจะไม่เลือกคุณคุณไปบอกกับชาวบ้านผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคุณชูธงเข้ามาเป็นรัฐบาลคุณจะทำเรื่องแรกก็คือแก้รัฐธรรมนูญชาวบ้านเลือกไม่เลือกเป็นเรื่องของคุณ
ชูนโยบาย แต่ชาวบ้านฟังยาก
แต่ถ้าเลือกคุณแล้วคุณได้เป็นรัฐบาลชุดต่อไป
คุณมาแก้
คุณกุมอำนาจรัฐได้คุณอยากแก้คุณก็ทำ
คุณมาแก้ แต่ทางการเมืองเขาอ่านขาดว่าชูธงแก้รัฐธรรมนูญชาวบ้านไม่ค่อยซื้อ
ไม่ซื้อหรอก
เพราะว่าไม่อิ่ม
ไม่ซื้อหรอก